สวัสดีครับ คุณอยู่ใน PowerPoint for Fun ที่จะสอนทำสไลด์นำเสนอง่ายๆ ยังไงให้ดูดีด้วย PowerPoint ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทาง Microsoft มีโปรแกรมมากมายให้เราได้เลือกใช้กัน แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือ PowerPoint ใน EP นี้เราจะมาปูพื้นฐานแบบฉบับผู้ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน สามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ PowerPoint เป็นโปรแกรมที่สามารถดีไซน์สไลด์เพื่อนำไป present หรือสามารถนำไปต่อยอดได้อีกมากมายเลยนะครับ เริ่มแรกเราต้องมาทำความรู้จักกับ Tool หรือเครื่องมืออย่างง่ายก่อนนะครับ หลังจากที่เราสร้างหน้าจอขึ้นมาแล้ว จะสังเกตได้ว่ามุมบนซ้ายจะมีคำว่าไฟล์อยู่ให้เรากดไป จากหน้าต่างนี้จะมีให้เราเลือกใช้งานต่างๆ ทั้งเซฟไฟล์ สร้างไฟล์ใหม่ และจะมีตัวเลือกตั้งค่า PowerPoint เนี่ยต่างๆ อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูหน้าแรกนะครับ หรือว่าหน้า Home จะใช้สำหรับจัดการกับพวกฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆ ขนาดจัดวางตำแหน่งซ้ายกลางขวา และรูปทรงต่างๆนะครับ ถัดมาหน้า Insert หรือหน้าแทรก จะใช้เพิ่มรูปภาพ รูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 3D หรือ 2D ที่ทาง PowerPoint เนี่ยเขามีให้ หน้าดีไซน์หรือหน้าออกแบบ จะใช้สำหรับการนำเทมเพลตสไตล์ต่างๆของ PowerPoint มาใช้ เราสามารถเปลี่ยนหรือนำ Background จากข้างนอกมาใช้ก็ได้เหมือนกัน ถัดมาจะเป็นหน้า Transition หรือการเปลี่ยน จะเป็นหน้าที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนสไลด์จากหน้าที่ 1 ไปหน้าที่ 2 ด้วยรูปแบบต่างๆ ต่อมาหน้า Animation หรือภาพเคลื่อนไหว จะเป็นหน้าที่ใช้เลือก Animation การเปลี่ยนสไลด์จากหน้าที่ 1 ไปหน้าที่ 2 หรือเป็นการเพิ่ม Animation ให้หน้า Transition ของเรามีอะไรมากขึ้น ถัดมา Slide Show หรือการนำเสนอสไลด์ เป็นหน้าที่เราใช้กดเพื่อนำเสนอสไลด์ จากที่เราทำอยู่ กลายเป็นโชว์ในรูปแบบของการ present หน้า View หรือมุมมอง หน้านี้เนี่ยจะเอาไว้กำหนดเส้นบรรทัด เส้นการวัดต่างๆ ให้หน้าจอเรา สามารถทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น ตรงมากยิ่งขึ้น และหน้าสุดท้ายหน้า Record หรือการบันทึก หน้านี้จะใช้สำหรับการอัดหน้าจอสไลด์และเสียงของเรา เราสามารถเซฟลงเครื่องหรือว่า Export ไปที่ต่างๆก็ได้ ซึ่งภาพและเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ ผมก็อัดจากหน้านี้เหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 1 ในการแนะนำ tool ต่างๆ หรือเครื่องมือต่างๆ แบบง่ายๆ ใน EP ถัดไป เราจะมาสอนการทำสไลด์แบบคร่าวๆกันนะครับผม